เขาป้อมมาดูลักษณะของวัวท้องนะครับ ถ้าเขาอายุท้องตั้งแต่4 เดือนขึ้นไปเนี่ย เขาจะมีน้ำออกนี้ออกมาเหลืองๆ เป็นเส้นแบบนี้ไม่ขาดนะครับเนี่ย
ค่ะ
เป็นเส้นแบบนี้ไม่ขาดถ้าน้ำแบบนี้ออกมาแสดงว่าท้องตั้งแต่4 เดือนขึ้นไปแล้วไม่ขาดนะครับ
เป็นเมือก
เป็นเมือก ไม่ใส เมือกเหลืองๆออกมานะครับ นี่คือลักษณะของการดูงัวว่ามีท้องหรือไม่มีท้องนอกจากนั้นก็ดูส่วนนมประกอบ แต่นมในบางตัวก็ลงบางตัวก็ไม่ลงนะครับ เวลาเราล้างเราก็จับไว้อย่างนี้ครับเราจะไม่ให้เขาน้ำเข้าหูเขา ระวังน้ำเข้าหู ถ้าลงอย่างนี้เราก็ขี่ลงข้างล่างนะครับ ขี่ลงข้างล่างอย่างนี้ แล้วก็ดูลักษณะของงัวท้องจะมีเมือกเหลืองๆเมือกเหลืองๆขุ่น แล้วก็เป็นติดกัน จะไม่ขาดจากกัน แต่ต้องท้องตั้งแต่4 เดือนขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าออกมาก่อนหน้านี้แสดงว่ายังไม่ท้องนะครับ เราต้องสังเกตด้วย
ชื่นใจนะแครอท
<laughs> เขาก็เดินมาถ่ายตรงนี้ก็ได้ครับจะได้เห็นชัดๆครับ นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับแต่เมือกเหลืองๆแบบนี้ ออกมาเป็นเส้นแบบนี้แล้วไม่ขาดจากกันนี่แสดงว่าท้องแล้วนะครับ อายุท้องตั้งแต่4 เดือนขึ้นไป ชัดไหมครับ เนี่ยท้องตั้งแต่4 เดือนขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ
อืม
<laughs> ตัวนี้ก็ตรวจท้องแล้วด้วยครับท้องแล้วด้วยแล้วนมให้ว่าเห็นนมไหมครับ
นมข้างนี้แล้วนมก็จะเป็นแบบสี
ราวนมเนี่ยครับราวนม ครับขึ้นมานะครับขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ
นะคะ
ก็รอลุ้นของซุปเปอร์เคนย่าครับ <laughs> ของตัวแรกพร้อมกับที่จริงแล้วพร้อมกับเพชรงามนั่นแหละแต่
งานเขาหลุด
เพชรงามเขาหลุดครับ ไปไป นางเอกเรา โอ้พี่ไอ้ ขุ่นเยอะเลยไหม ขุ่นเยอะเลยใช่ไหมเนี่ย มดลูกอักเสบอย่างรุนแรงเลย <laughs> ล้างแล้วนะนี่มีเชื้อตรวจเลือดไม่มีเชื้อแล้ว หมอเสือเอาเลือดเอาเมือกไปตรวจแล้วไม่มีเชื้อแล้ว แสดงว่า ติดแบคทีเรียธรรมดาหรือเปล่า ต้องล้างอีกรอบว่าอย่างนั้น
ล้างมดลูกเหรอคะ
ถ้าล้างมดลูกครับ อันนี้คอมดลูกอักเสบ ล้างตัวเมียก็ล้างบนพื้นดินนี้ได้อยู่เพราะว่ามันน้ำหนักไม่เยอะ แต่ถ้าตัวผู้ต้องอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นพื้นเราจะเละหมดเลย ตัวเมียก็พอได้แต่ต้องพื้นแข็งนะครับตรงนี้เป็นถนนเก่าแล้วก็ล้างได้อยู่ ก็วันเว้นวันครับ
วันเว้นวันโอ้แสดงว่าหน้าร้อนอาบได้บ่อยเลย
ครับ อาบได้บ่อยครับ อาบทุกวันได้จะดีครับแต่ต้องดูอากาศด้วยนะ บางถ้าวันไหนฝนตกก็อย่านะครับ
หน้าร้อน
ทำหน้าร้อน เขาจะชอบน้ำครับ ชอบน้ำแต่ไม่ชอบอากาศเย็นนะครับ
ถ้าหน้าร้อนอาบทุกวันได้ยิ่งดี
ครับยิ่งดีครับ